สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห น่ารักยิ้มเหรอ ยิ้มเหรอ ยิ้มเหรอ สุดหล่อผมดกมากดูโอ้ถีบถีบถีบนี่ถีบถีบ เช้านี้ครับ ให้คุณพลอยได้พักบ้าง อยู่กับผมไปก่อน อยู่กับพร้อมก่อน bye bye เหรอ bye bye ฮัลโหลเหรอ สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห น่ารักจังเลย ถ้าเขาร้องเมื่อไหร่ผมขออนุญาตวางกล้องทันทีนะฮะ โอ้มองเหรอหุ้ยอะไรอ่ะ ใครดูหนูอ่ะ โอ้ น้องพร้อมครับ น้องพร้อมเองครับ โอ้ยตาแป๋วเลยตาแป๋วเลย ตาแป๋วเลย ฮัลโหล งำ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  เหมือนพลอยเหรอฮะมีแต่คนบอกเหมือนพลอย กล่อมหลับกล่อมหลับ แป๊บๆนี้ก็จะเดือนแล้วจริงๆครับ แล้วเดือนแรกนี่คือมหาโหดเลยก็ถือว่าโชคดีที่ผมได้ช่วยคุณพลอยเลี้ยงด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยเนาะ ทำให้เขาไม่ได้อย่างเดียวคือให้นมลูกนี่แหละ เขายังต้องเหนื่อยมากๆเนาะ รักภรรยาของคุณเยอะๆนะรักแม่ของคุณเยอะๆนะ อันนี้ประสบกับตัวแล้วรู้เลยว่าเหนื่อยมากจริงๆครับลูก ครับลูก มองกล้องเหรอลูก เขารู้นะเขารู้นะมองกล้องเขานะ ไม่ร้องเก่งจังเลยถ้าร้องก็มีไม่กี่อย่างครับ หิว ฉี่หรือว่าไม่สบายท้องอยากเรออะไรประมาณนี้นะฮะ จ๋าลูกอยากคุยด้วยเหรอ อยากคุยด้วยเหรอ อยากคุยด้วยเหรอ ถีบทำไมถีบทำไม ถีบป้าเหรอ ถีบป้าเหรอ ตดเหรอ หนูตดเหรอ ตดอัดป้าเหรอ ยิ้มยิ้ม โอ้หิวหรือเปล่าหิวหรือเปล่า หิวหรือเปล่า ฮัลโหล เบร วายเบร ฮัลโหล ยังไงครับยังไงครับ ไงป้าป้าก็ต้องโยกตามหนูไปด้วยฮู้ คุยกับป้าป้าคุยกับป้าป้าอู้ เฮ้ย เฮ้ย ไงครับ ไม่งอแงเลย ยังไงครับ สวัสดีครับผมชื่อพร้อมครับ ผู้พี่ๆตาม IG ผมหรือยังครับ IG ผมพร้อมกันตถาวรครับ ป๊าป๊าผมชื่อกันครับมาม่าผมชื่อพลอยครับ ฮะ เอ้ยอะไรอยากจับเหรออยากจับเหรอ อู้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 อะเจ อะไรอะลูกฮะ อยากจับเหรอ พิมพ์เลยพิมพ์เลย โอ้ โอ้ มองอะไรมองอะไร โอ้ โอ้น่ารักไหม หน้าเหมือนใคร เนี่ยเนี่ย ยิ้มเหรอ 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 อารมณ์ดีนะเราอ่ะ สุดหล่อผมดกมากดูโอ้ถีบถีบถีบนี่ถีบถีบ อ้าว ง่วงเหรอลูกง่วงนอนไหม ไม่งอแงเหรอฮะไปงอแงกลางคืน จ๋าหิวป่ะหิวป่ะ ป๊าป๊าออกกำลังกายเลยเนี่ย หาวง่วงแล้วง่วงแล้วง่วงแล้ว ง่วงแล้ว หาวหาว หาวแล้ว ให้ดู ความน่ารักในตอนเช้านะครับ ขออนุญาตไปกล่อมลูกนอนก่อนแล้วกัน นะครับเพิ่งกินเสร็จ ครับ ผมขอไปนอนก่อนนะครับ ไม่ว่าใครมีอะไรที่เครียดอยู่ในสภาวะปัจจุบันนะครับในทุกๆเรื่อง ก็อย่างน้อยๆทำให้ พวกคุณอารมณ์ดีได้จากการไลฟ์ครั้งนี้ในการเห็นลูกผมก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับสู้ๆนะครับทุกคน กันเองครับ พาเอง บาย